มื้อนี้ก็ได้รับคำสั่งนะครับ จากป๋าเหลานะพี่น้อง ให้มาเบิ่งนาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ เบิ่งว่าข้าวพ่อใหญ่เหลาแหม เอ้า ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับผม นะครับ วันนี้พาทุกคนนะครับ มาเบิ่งนาครับ นาพ่อใหญ่เหลาเบิ่ง ลาวใส่ข้าวแนวผิดครับ <laughs> สุกก่อนหมู่เบิ่ง นาเขาเจ้าอยู่ข้างนอกบ่ทันสุกอยู่ครับ เบิ่งเขียวปื้อๆ อยู่ แล้วข้อยสิเข้าทางใดบัดนี้ ทางเข้านี่มันก็พอแต่รถเปียบรถอันนี้เข้าได้เนาะ รถเกี่ยวใหญ่มันย่างบ่ได้ครับ นี่ นาป๋าเหลาครับ โอ้โห ข้อยเลยอยากหัวเด้ เบิ่งว่า ข้าวมันสุกจน คือไอ้ที่มันเขียวเนี่ย มันเป็นหญ้านะ แต่ว่าข้าวมันอยู่ข้างล่างครับ นี่รวงมันสุกแล้ว FC เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ เบิ่งจนขอบเบิดแล้วครับ เบิ่งจนเสียน โอ้ย เบิ่งซูนหน่อยหนึ่งก็โลนเบิดละ ข้าวขอบเบิดละ มันเป็นพันธุ์ข้าวอันอิหยังเพิ่นดอก อันที่ว่ามันสุกเร็วๆ ไอ้ข้าว 3 เดือน 4 เดือนเพิ่นน่ะแหม แกใส่ผิดครับ เอาข้าวปลูกไปไว้ในเล้าเดียวกันเนาะ มันก็เสียของหั้นแหล้ว บัดยามเอามาหว่านมันก็จับผิดถงนั่นแหล้ว พ่อใหญ่เหลาฟ้าวมาเกี่ยวเลยนี่ โล 15 บาทได้ช่วงนี้ เบิ่งว่า นี่อันหนึ่ง นี่ก็สุกแล้วนี่ เรียบร้อยเลยครับ ข้าวป๋าเหลา เบิ่งว่า เห็นเพิ่นว่าสิให้สัปเหร่อบ่มาเกี่ยวให้มื้ออื่นนี่ ป๋าเหลาบอกว่าจะให้สัปเหร่อมาเกี่ยวให้ว่าซั่นนะครับ เพราะว่ามันเริ่มสุก มันเหลืองแฮงแล้ว โตที่มันสุกก่อนน่ะ มันก็หักเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ตัวที่มันสุกหลังนี่แหละ มันก็เลยแบบ คือมันสุกไม่เท่ากันน่ะ สุกไม่เท่ากันน่ะทุกคน มันก็เลยเบิ่งเหมือนยังเขียวอยู่ แต่ว่าที่จริงมันบ่เขียวเด้ มันสิโลนเบิดละหน่วยมัน บ่ธรรมดาเด้นี่ นาพ่อใหญ่เหลานี่ นี่ หว่านผิดครับ พุ้น เห็นบ่ หม่องกลางนั่น จนสิขอบเบิดละ แต่ว่าอันถัดไปนั่นเป็นข้าวอันนี้เด้อ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์สุกเร็วเนาะ ถัดไปนั่นเป็นข้าวมะลิเฮาครับ โอ้ แบบใดดอกนี่ มันสิเป็นตาได้เกี่ยวบ่นี่ พ่อใหญ่เหลา นา 100 ไร่เจ้านี่ เบิ่งว่า แต่ว่าดีครับ ปีนี้มันมีน้ำครับ อุ้ย ตกกันแท้ นี่ มันมีน้ำ เสียอย่างเดียว เราใส่กับแนวผิดนี่แหละ มันเลยเสียนาเลย อันนี้ก็เป็นนาของน้องสาวเพิ่นครับ นาน้องสาวเพิ่นก็ข้าวงามอยู่ปีนี้ แต่ก็บ่ปานใดครับ เพราะว่านาโคกเนาะ อันนี้มันเป็นนาโคกนะ ปกติมันต้องปลูกมันเด้นี่ เราพามาเฮ็ดนานี่มันเลยบ่ได้ข้าวนี่ มันต้องปลูกมัน แบบนี้ เดี๋ยวพา FC เดินดูครับ โอ้ ตั้งแต่หว่านก็บ่ได้มาจักเทื่อแหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หว่านข้าวก็บ่ได้มานาจักเทื่อ กำลังมาพ้อเนี่ยมันสุกแล้ว นี่ เห็นไหม เรามองจากฝั่งนู้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเขียว แต่ว่ามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งพี่น้อง ตัวมันสุกก่อนนี่ หน่วยมันโลนเบิดแล้วครับนี่ เห็นบ่ โลนเบิดละ บ่เหลืออันฮวงหน่วยข้าวละ โลนเบิดละ เราเอาลูกมันตัวนี้ ลูกมันขึ้นมาใหม่ กำลังเขียวๆ อยู่ โอ้ สูตรใดดอกนี่ พุ้น จักหว่านข้าวแบบใด ผมอันตอนหว่านนั่น ผมอันนี้บ่ได้เบิ่งเขาปลูกนำลาวแหม เบิ่ง นี่ข้าวมะลิบ่นี่ พี่น้อง ก็เหลืองอยู่เด้ล่ะ นั่น แต่ว่าหม่องกลางอันเทาๆ นั่นหักเบิดแล้วครับ บ่เหลือแนวแล้ว เรียบร้อยเบิดละ โอ้ย ตายเลย เสียของเลย อันนี้ก็นาเพิ่นลอก แต่ว่าข้าวงามคักเด้อ นาลอกเพิ่นมึงว่ะพี่น้อง นาลอกเด้นี่ ข้าวงามคัก สีนี่แม่เนาะ ไป โอ้ ย่างเบิ่งฝั่งพุ้นดีกว่า ฝั่งพุ้นไปได้บ่ ผมว่ามันพอเกี่ยวแล้วนี่ ให้สัปเหร่อมาเกี่ยวให้โลดมื้ออื่น สัปเหร่อว่างบ่ โอ้ ไปบ่ได้ คันแท้ขาด มันเขียวแค่ลูกมันซื่อๆ เนาะ คันมันเขียวทั้งเบิดก็ไคแน่ ดีกว่าปล่อยไว้ให้นกกินครับ เพราะว่าสุกก่อนหมู่นี่บ่ดีเด้พี่น้อง เบิ่งนกมันบินวนอยู่พุ้น เห็นบ่ นกหลายขนาดเลย มื้อวานเพิ่นเอาอันลูกบอลมาจูดครับ จูดหลายๆ อัน จนไทบ้านเพิ่นออกมาส่องว่าซั่น ว่าแม่นเขาโจมตีกัน บ่ได้แท้พ่อใหญ่เหลาจูดกระโพกไล่นก โอ้ย นี่ เกี่ยวมันปนไปโลด ผมว่า เพราะว่าตัวเขียวนี่มันน้อยกว่าตัวเหลืองเด้ ข้าวพ่อใหญ่เหลามันสองชั้นนะครับ มันมีชั้นล่าง ชั้นล่างกับชั้นเทิง มีสองชั้น ข้าวสูตรใดบุนี่ ข้าวแต่งมันวะ ลาวว่าอั่น ลาวบอกผมว่าอั่น ลาวว่าเห็นข้าวขี้ร้ายขี้ร้ายจั่งซี้นี่ มันได้สองฮวงเด้ลาวว่า <laughs> มีฮวงใต้กับฮวงเทิงลาวว่า มันก็เลย มันเกี่ยวหลายเกี่ยวมันสิได้หลายครับนี่เห็นบ่ ตัวนี้ฮวงเทิงนี่ฮวงต่ำ <laughs> โอ้ จักแบบใดดอก เบิ่งว่า โอ้ ตกกันแท้ คันปล่อยไว้ก็แฮ่งแต่เสียหลายครับ เพราะว่าอันโตสุกก่อนมัน โอ้ย เบิ่ง หักเบิดล่ะ เสียดายข้าวเนาะ เอฟซี เกี่ยวไปเอาไว้หุงกินก็พอได้กินอยู่ มันข้าวหมู่นี้มันกินได้อยู่ครับ มันบ่แข็งเด้ นะครับ นี่ไฮ่หนึ่ง ไฮ่นี่ก็ใส่ผิดคือกัน ใส่ข้าวผิดคือกัน โอ้ ป๊าด ควายหนูแหม อู้ ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่เด้นี่ เบิ่งว่า ควายใหญ่เลย อยู่ในตอนี่แหละ เดี๋ยวตอนเกี่ยวอยู่ในป่าข้าว เสร็จเฮาคือเก่าครับ นี่ หม่องนี้สินี่ เห็นบ่นี่ กำลังเหลืองๆ เลย เอารถบ่าวโฮมบ่วะ โอ้ รถบ่าวโฮมก็ถอดอะไหล่ไปแล้ว เอารถเสี่ยตาดีกว่า เสี่ยตาซ่อมแล้วยังนี่ มาจัดนาป๋าเหลาเลย นี่ พร้อมเกี่ยวแล้วครับ พร้อมเกี่ยว มื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นเช้า ต้มไก่ถ่าครับ เกี่ยวฟรีเด้ เพราะว่าต้มไก่สู่กันกินนะ ข้าวแนวนี้บ่เป็นตาได้ค่ารถเกี่ยวดอก <laughs> เสียของครับ เอ้ย โอ้ ย่างจนเมื่อยแล้วล่ะ ข้าวป๋าเหลานี่ โอ้ ผมบอกลาวแล้วว่าข้าวปลูกนั่นให้แยก ให้แยก แยกเล้าออกเพิ่นว่า บอกเพิ่น เพิ่นก็บ่เชื่อ เพิ่นว่ามันคนละถุง เพิ่นว่าข้าวปลูกเพิ่นใส่ถุงปุ๋ยยูเรียไว้ ข้าวกินนี่ใส่ตรากระต่ายเพิ่นว่า หยังตอนเพิ่นตากเพิ่นกรอกผิดถุงเนาะ มันก็เลยได้ส่ำนี้นั่นแหล้ว ก็มัน ข้าวไฮ่เดียวว่าจักพันนี่ หนึ่ง สอง สามแนวเนาะ ไฮ่เดียว เอฟซี แบบนี้ก็บ่ไหวแล้ว เสียนาเบิดเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ดนาเทื่อเดียวยังมาหว่านข้าวแนวผิดอีก เป็นตารวยไปหน้าแท้เนาะ พ่อใหญ่เหลานี่ เบิ่งว่า โอ้ เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวครับ จ่งไว้ก็บ่ได้ดอก เกี่ยวโลด เดี๋ยวมื้ออื่นครับ พบพ้อกันมื้ออื่นจวดเลย เอา โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ